กลายมาเป็นไวรัลเมื่อเด็กชายชาวจีนอยากเล่นบทบาทคุณหมอทำทีท่าคล้ายกำลังตรวจโควิด -19 ให้กับแมวทั้ง 6 ตัวที่ครอบครัวเลี้ยงเอาไว้ โดยเลียนแบบวิธีการจากที่ตัวเองโดนตรวจที่โรงเรียนมาก่อน ซึ่งคลิปถูกถ่ายในห้องรับแขกของบ้านที่กรุงปักกิ่ง โดยแมวทุกตัวล้วนแต่ถูกสวมหน้ากากอนามัยไว้บนใบหน้า เป็นหน้ากากอนามัยชนิดพิเศษที่ถูกประดิษฐ์อย่างใส่ใจ เจาะรูตรงดวงตาไว้ให้สามารถมองเห็นด้วย ด้วยฝีมือของเจ้าของตัวน้อยวัย 3 ขวบ แต่สิ่งที่น่าเอ็นดูมากๆ คือเหล่าแมวอ้วนที่แม้จะไม่ยอมอ้าปากให้ตรวจ แต่ก็ไม่ปฏิเสธที่จะเล่นด้วย พวกมันไม่ได้ลุกหนีไปไหน เพียงแค่นั่งอยู่รอบๆ เรียกว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือ แต่ก็ไม่ได้ต่อต้านเช่นกัน อีกทั้งยังเหมือนกับว่าแมว 3 ตัวยืนต่อแถวกัน เพื่อเรียงคิวรอรับการตรวจจากคุณหมอตัวน้อยอีกด้วย พ่อของเด็กชายเล่าว่าที่โรงเรียนอนุบาลมีการตรวจโควิด -19 เขาจดจำและนำกลับมาสร้างประสบการณ์ให้กับแมวที่บ้าน ลูกชายของผมอายุ 3 ขวบ แมวอายุ 5 ขวบ พวกเขาเติบโตมาด้วยกัน แมวทุกตัวมารยาทดี และสนุกกับการฝึกตรวจโควิด -19 โดยลูกชายของผม คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ลงในเหวยป๋อ มีผู้รับชมมากกว่า 3 ล้านครั้ง กดไลค์มากกว่า 64,000 ครั้ง และความคิดเห็นอีก 2,393 ข้อความอีกด้วย